สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะชีวิตนอกจอมียศเป็นถึงพันโทไม่ถือตัวแม้รับบทคนใช้ในละคร ชีวิตนอกจออี๊ดนักแสดงรุ่นใหญ่ เรียกว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงที่ฝากผลงานการแสดงมาแล้วมากมายสำหรับอี๊ดไกรลาศนักแสดงและทหารบกซึ่งอี๊ดเป็นนักแสดงสมทบในภาพยนตร์และละครหลายเรื่องนอกจากนี้ยังเคยได้รับรางวัลตุ๊กตาทองสาขานักแสดงประกอบชายยอดเยี่ยมประจำปีพ.ศ. 2521 จากเรื่องเทพธิดาบาร์ 21 จากการกำกับของยุทธนามุกดาสนิทและมีชื่อเข้าชิงรางวัลเดียวกันนี้อีกครั้งในปีพ.ศ. 2525 จากเรื่องพลทองดีใจซื่อรวมถึงผลงานภาพยนตร์เรื่องอื่นๆอย่างลูกอีสานในปีพ.ศ. 2525 ด้วยเกล้าในปีพ.ศ. 2530 คู่กรรมในปีพ.ศ. 2531 และคนจรในปีพ.ศ. 2542 ทางด้านผลงานทางละครอี๊ดยังมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเลือดเข้าตารักเกินพิกัดแค้นทางช่อง 7 ตารีบุหงาทางช่อง 5 อุบัติเหตุหัวใจชุมทางเสือเพ่น พระจันทร์ลายพยัคฆ์รักไม่มีวันตายคุณชายพุทธิพัฒน์มนจันทราฟาร์มเอ๋ยฟาร์มรัก จุดนัดพบทางช่อง 3 โดมทองและนักสู้มหากาฬทางช่อง 7 ในปีพ.ศ. 2556 นอกจากนี้เจ้าตัวยังดำรงตำแหน่งผู้ให้คำปรึกษาประจำคลินิกจิตสังคมศาลจังหวัดปทุมธานีกลุ่มงานผู้ให้คำปรึกษาประจำคลินิกจิตสังคมศาลจังหวัดปทุมธานี และเป็นผู้ประนีประนอมประจำศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2561 จนถึงปัจจุบันและถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของอี๊ดก็จะได้เห็นว่า ในละครเจ้าตัวมักจะได้รับบทเป็นคนใช้คนสวนจนหลายคนต่างพาจำภาพจำของอี๊ดในบทบาทนี้จนชินตาแต่ในชีวิตจริงของอี๊ดกลับตรงกันข้ามเพราะเจ้าตัวยังมียศเป็นถึงพันโทไกรลาศเกรียงไกร ถึงแม้ว่าจะอายุเพิ่มขึ้นแต่เจ้าตัวก็ยังคงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและยังคงรับงานในวงการด้วย ถึงแม้ว่าช่วงหลังมานี้แฟนๆจะไม่เห็นหน้าเห็นตาของอี๊ดผ่านทางจอละครแต่เจ้าตัวยังคงแฮปปี้กับชีวิตอยู่กับภรรยานอกจากนี้อี๊ดยังทำงานช่วยเหลือสังคมอีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ